สวัสดีครับ เตาเย็นแล้ว เราก็มาเปิดเตาเก็บถ่านกันครับ ว่าสามเตานี้จะได้ถ่านสักกี่กระสอบครับ โอ้โห หน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เอง ดำทุกก้อน ไม้ท่อนใหญ่ๆ ที่เรียงวันนั้นเป็นถ่านหมดเลยครับ โอ้โห เก่งมากเลย เสียงดังเปี้ยงเปี้ยง <laughs> จากที่เต็มถึงตรงนี้ก็ยุบนิดหน่อยครับ เดี๋ยวรอชมกันครับว่าจะได้กี่กระสอบสามเตานี้ มาดูเตานี้ต่อกันเลยครับ ปามปาม โอ้โห ดำสนิทครับ มาครับ ต่อด้วยเตานี้เลยครับผม ดูซิว่าเตานี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย แพมแพม โอ้โห แน่น โอ้โห สวยงามครับ เรามาลงมือเก็บกันเลยครับ เห็นไหมครับ ยังเป็นแท่งอยู่เหมือนเดิมเลยครับ ไม่ใช่ไม้นะครับ ถ่าน เผาด้วยเตาแบบนี้มันให้ความร้อนสูง ทำให้ถ่านแกร่ง ติดไฟดี ไม่เป็นขี้เถ้านะ จะเป็นถ่านแกร่งทุกท่อนเลยครับ จุดติดไฟง่ายครับ ถ่านไอ้อย่างนี้สามารถนำกระแสไฟได้ครับ เพราะว่ามันเป็นคาร์บอนแข็งมากเลย สามารถเอาโอห์มวัดไฟมาวัด มันจะเหนี่ยวนำกระแสไฟได้ ที่จริงมันไม่ค่อยดำมากกับถ่านเนี่ย ใช้มือเปล่าจับได้นะครับ ไม่เหมือนเผาเตาดินแบบอย่างปู่ย่าตายายเราเผา ไอ้แบบนั้นมันจะไม่ได้ถ่านหมดครับ เตาแบบนี้สะดวกครับผม เผาเช้าเก็บเย็นก็ได้สบายๆ เลยครับ ขอให้เตาเย็นเก็บได้เลยครับ แท่งสวยๆ ครับ เป็นแข็ง เก็บเสร็จแล้วได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้อีกครึ่งกระสอบ เก้ากระสอบครึ่ง สามเตา อันนี้ครึ่งกระสอบ